อพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้นำกัน สดๆร้อนๆ ปอกจวดๆอยู่ ปอกจวดๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คนให้มา ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้รวยกว่าเก่า ปี 65 ขอให้รวยเยอะๆ ขึ้นไปกว่านี้อีกนะคะ นานๆทีจะได้กินหน่อไม้สดๆ ขอบคุณมากๆเลย โอ้ นี่เขาให้สับปะรด มันแก้ว เขาเป็นคนที่ใจดีมากนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห เนี่ย สดๆร้อนๆนะคะ หน่อไม้ มาจากเพชรบุรีนะคะ
โอ้ สวย
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ